โอ้ย วันนี้ก็มานอกสถานที่นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่วายจะหยิบมังงะมารีวิวนะครับหนึ่งเรื่องนะครับ เป็นเรื่องที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับ ได้แก่เรื่องนี่นะครับ Phantom Buster ก๊วนสุดป่วนชวนปราบผีนั่นเองนะครับ เรื่องนี้นี่ดีมากๆผมอ่านอยู่ที่บ้านแล้วแหละรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากจะเอามารีวิวนะครับ แล้วก็เลยเอามาอ่านที่นี่อีกรอบหนึ่งเพื่อรีวิวด้วยแหละนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ยังไงก่อนอื่นก่อนใดเรามาสำรวจรอบๆบริเวณภายนอกของรูปเล่มก่อนละกันครับ เรื่องนี้เป็นของพี่เน็ตแกนะครับ มาครับ มาดูกันใกล้ๆครับ มาครับ ก็เล่มนี้เป็นเล่มแรกเลยนะครับ ก็เป็น LC ใหม่นะครับของทางพี่ Net Comic นะครับพี่เนชั่นนั่นเองนะครับ เรื่องนี้ LC มาได้ดีมากๆนะ เพราะว่าไม่ได้เห็นการ์ตูนแนวๆนี้นะครับของพี่เน็ตแกมาก็นานพอสมควรนะ กับ Phantom Buster นี้ อันนี้นะครับ ราคาเล่มละ 135 บาทครับ ราคาที่ปกนะ แต่ว่าซื้อจริงก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นกระดาษกรีนลีดด้วยนะครับกระดาษดีมากๆนะครับ ลองดูปกข้างในกันครับ ถอดปกมาก่อน นี่ปกเต็มนะครับ ปกไม่ต่อกันนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นการ์ตูน2ช่องนะครับ ตลกตลกก็มีหน้าสีด้วยนะครับ หน้าสีสวยเลย2หน้า นี่ครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นการ์ตูน4ช่องเหมือนเดิม มาตรฐานดีครับ มังงะเรื่องนี้นะครับก็วาดโดยอาจารย์ที่ใช้นามปากกาชื่อว่านีโอโชโคนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเคยวาดให้กับมังงะเรื่องไหนหรือว่าเป็นผู้ช่วยอาจารย์ท่านไหนมาก่อนหรือเปล่านะครับอันนี้ขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ตามเลยนะครับโดนพี่โอ๊ตแกป้ายยามาจริงๆนะครับก็เลยซื้อนะครับแล้วก็ถูกใจมากๆนะเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ School Life ละกันครับเป็นชีวิตในโรงเรียนที่หนุ่มทั้ง4คนนี้นะครับเจอกันนะครับเป็นชวนกันมาตั้งชมรมนะครับแก๊งปราบผีนั่นเองนะครับโดยที่เริ่มต้นที่น้องยูจินละกันครับน้องคนนี้เลยนะครับผมแดงใส่แว่นคนนี้นะครับเป็นเหมือนว่าเป็นเด็กเนิร์ดมากๆนะครับไม่เชื่อเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับวิญญาณอะไรทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่สุดเลยนะครับคนที่2นะครับก็เป็นน้องโมงอาริคุงนะครับคนนี้ก็คือเชื่อเรื่องผีมากๆเลยเพราะว่าที่บ้านก็เป็นเหมือนเกี่ยวกับทำร่างทรงอะไรเงี้ยแต่มองไม่เห็นผีนะครับไม่สามารถมองเห็นได้แต่ว่าความสามารถของแกก็คือแดกผีได้นะครับเพราะว่าลิ้นแกมีสักยันต์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับกินผีได้ด้วยนะครับคนต่อมานะครับก็จะเป็นน้องคันซากินะครับน้องคนนี้นี่ สาวๆน่าจะชอบเลยนะครับเพราะว่าออกแบบตัวละครมาได้เท่มากนะครับเดี๋ยวเราเปิดดูกันในเล่มความสามารถก็คือแกมองเห็นผีได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่เบียวมากๆเลยนะครับแล้วก็คนสุดท้ายในแก๊งครับก็คือทามอนคุงนะครับคนนี้ก็คือจะสื่อสารกับผีได้นะครับติดปัญหาตรงที่ไม่สามารถคุยกับคนได้นั่นเองนะครับเพราะว่าจะเกิดอาการแพนิคจัดๆนะครับเล่มนี้ก็เป็นเล่มแรกอยู่นะก็จะเน้นที่การเปิดตัวละครแล้วกันครับก็จะเป็นการแนะนำแล้วก็เป็นการรวมกลุ่มชมรมนะครับขึ้นมาให้ครบทั้ง4คนนะครับถึงจะตั้งชมรมได้เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปดูกันในเล่มดีกว่าครับ เอามาครับมาเริ่มกันเลยครับเปิดมาที่หน้าแรกนะครับเขาก็จะพูดถึงของชิ้นหนึ่งนะครับที่คุณยายของน้องยูจินนะครับน้องคนที่เป็นเด็กเนิร์ดนะครับผมแดงให้ไว้นะครับเป็นของต่างหน้านะครับได้แก่สร้อยคอนะครับที่มีพวงกุญแจอะไรสักอย่างอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าในเรื่องยังไม่ได้บอกตอนนี้นะครับว่ามีไว้ไขอะไรหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็บทสนทนาวันนั้นนะครับเป็นครั้งสุดท้ายที่น้องเขาได้คุยกับคุณยายด้วยนะครับหลังจากนั้นครับน้องยูจินเนี่ยเขาก็ย้ายมาเรียนม.ปลายนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับโดยที่บ้านจริงๆของน้องแกเนี่ยก็ตอนนี้อยู่ที่อังกฤษนะครับแล้วก็ยูจินเนี่ยคือเป็นคนที่เป็นเด็กวิทย์มากๆนะครับจะท่องหนังสืออะไรเนี่ยอัตราความเร็วคือ v square root 2 mg อะไรประมาณนี้เป็นสูตรของเขานะครับโดยที่เขาเนี่ยไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีสางอะไรพวกนี้เลยนะครับวันแรกนะครับที่เขาย้ายมาที่เมืองคาโมคุระที่ญี่ปุ่นนะครับก็วันเปิดเทอมนะก็กำลังเดินไปโรงเรียนก็ไปเจอกับคนบ้าคนหนึ่งนะครับซึ่งก็คือน้องโทงารีนั่นเองนะครับกำลังว่ายน้ำจ่อมๆนะครับอยู่ในทะเลคนเดียวนะครับไม่รู้ว่าว่ายไปทำอะไรนะครับอยู่ดีก็จมน้ำเฉยเลยนะครับน้องยูจินแกก็ทำอะไรไม่ถูกครับก็เข้าไปช่วยนะไอ้น้องโทงาริแกก็เลยบอกว่าน้ำทะเลแม่งโคตรน่ากลัวเลยไม่รู้ว่าอยู่ดีทำไมจมได้นะครับและเหตุการณ์วันนั้นนะครับก็ทำให้สร้อยคอนะครับที่คุณยายแกฝากไว้ให้กับยูจินเนี่ยหายลงไปในทะเลด้วยนะครับทำให้ยูจินแกก็เซ็งมากๆนะครับก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้คืนนะแต่ว่าวันต่อมาเนี่ยก็ยังเห็นว่าโทงาริเนี่ยเป็นคนดีมากเลยนะครับยังงมหาให้อยู่เลยครับวันหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าขอโทษนะยังหาไม่เจอเลยนะครับวันหนึ่งผ่านไปแล้วนะเหตุการณ์นี้นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์แรกนะครับที่ทำให้ยูจินเนี่ยรู้จักกับโมงาริและก็ยอมเชื่อใจโมงารินะครับตอนแรกเขาไม่เชื่อนะแต่อันนี้ก็อยากจะยอมเชื่อใจสักครั้งนะครับเพราะว่าเห็นว่าน้องโมงาริเนี่ยเป็นคนดีจริงๆนะครับยอมทุ่มเทตามหาสร้อยข้อมือที่คุณยายของยูจินฝากไว้เป็นของต่างหน้าให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์แรกที่ทำให้เขารู้จักกันนะครับตัวละครต่อมาที่จะแนะนำนะครับก็คือน้องโทงารินั่นเองนะครับน้องคนนี้เนี่ยเชื่อเรื่องผีมากๆนะครับแต่ว่าแกมองไม่เห็นนะครับเป็นคนที่เชื่อมากๆแต่ว่าไม่สามารถมองเห็นผีอะไรได้เลยนะครับถ้าจะมองเห็นผีได้เนี่ยต้องสัมผัสตัวกับคนที่มีเซนส์เรื่องผีนะครับถึงจะมองเห็นผีได้นะครับแต่ว่าความสามารถพิเศษของแกนะครับของน้องโทงาริเนี่ยก็คือการเขมือบผีนั่นเองนะครับเนี่ย ผีที่เขาเจอเมื่อวานนะครับที่ทะเลเนี่ยเวลาจับมือกับน้องยูจินเนี่ยเหมือนยูจินเขาก็จะมีความสามารถสื่อถึงวิญญาณได้นะครับเมื่อน้องสองคนนี้เขาจับมือกันหรือว่าโดนตัวกันเนี่ยก็จะเป็นสื่อกลางทำให้เห็นวิญญาณได้นะครับสุดท้ายนะครับนี่ครับคือความสามารถที่แท้จริงของน้องโทงารินะครับลิ้นแกจะมีรอยสักอะไรบางอย่างอยู่นะครับสามารถแดกผีได้นั่นเองนะครับวิธีการทำให้ผีไปสู่สุคตินั่นก็คือการกินนั่นเองนะครับโอ้โหผีงงนะครับอยู่ดีจะมาหลอกเขามาโดนกินซะงั้นครับจริงๆบ้านของน้องโทงาริเนี่ยตั้งอยู่บนภูเขานะครับแต่ว่าก็ยอมทำข้อตกลงกับครอบครัวแหละครับว่าขอมาอยู่ในเมืองเถอะแต่ว่าครอบครัวเนี่ยก็บอกว่าอ่ะก็ยอมให้มาอยู่ในเมืองก็ได้แต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือต้องมาปราบผีไปด้วยนั่นเองนะครับต่อมานะครับทั้งสองคนเนี่ยก็เลยจะตั้งใจนะจะตั้งชมรมขึ้นมาเป็นชมรมหนึ่งนะครับก็จะชื่อว่าชมรม Phantom Buster นั่นเองนะครับแต่ว่าการตั้งชมรมเนี่ยมันก็จะต้องหาสมาชิกให้ครบทั้ง4คนก่อนนะครับถึงจะตั้งชมรมขึ้นมาได้นะครับมาครับต่อครับส่วนสมาชิกคนที่3นะครับที่จะมาเข้าร่วมกับแก๊งนี้นะครับก็จะเป็นน้องคนนี้เลยครับ น้องคนนี้ชื่อน้องคันซากินะครับหรือเรียกง่ายๆว่าซากิคุงนั่นเองนะครับคือซากิคุงเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสามารถในการมองเห็นผีได้นะครับสังเกตจากที่ตาเขานะครับแล้วก็มีรอยแผลด้วยนะครับไม่รู้ว่าเล่มนี้ยังไม่เฉลยนะครับว่าไปได้มาหรือว่าอะไรยังไงนะครับมีความสามารถในการมองเห็นผีได้นะครับแล้วก็มีความเบียวการ์ตูนที่สุดเลยนะครับในเรื่องนี้ก็จะเห็นพฤติกรรมต่างๆของเขาที่มันเบียวนะครับขัดกับบุคลิกเท่ๆของเขานะครับก็จะตลกดีนะครับแล้วก็จะเป็นโอตาคุตัวพ่อเลยนะครับที่ตอนแรกนะครับก็2คนนี้ชวนนะครับก็บอกไม่เอาหรอกครับยังไงก็ไม่ยอมเข้าแก๊งแปลกๆแบบนี้ด้วยนะครับสิ่งที่ทำให้เขายอมเข้าแก๊งนะครับกับ2คนนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยอมรับนะครับในสิ่งที่ตัวเองป้ายยาให้อย่างจริงใจแล้วเนี่ยน้องเขาก็จะชอบคนคนนั้นอย่างที่สุดเลยนะครับพอเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบสแลมดังนะครับไอ้2คนนี้ก็ยังไม่รู้จักครับว่ามันคืออะไรครับก็ยอมทุ่มเทนะครับยอมไปดูหนังเรื่องสแลมดังรอบสุดท้ายที่เมืองโตเกียวนะครับนั่งรถไฟไปประมาณชั่วโมงกว่าๆเพื่อไปดูหนังนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยก็กลับมาคุยกับน้องซากิแล้วก็บอกว่าหนังเรื่องนั้นแม่งโคตรสนุกเลย แล้วก็จะทำให้น้องซากิเนี่ยเห็นว่า2คนนี้แม่งโคตรทุ่มเทความชอบอะไรเหมือนกันเนี่ยทำให้เขาเกิดความแบบซาบซึ้งนะครับในเรื่องบอกเลยครับถ้าใครยอมรับในสิ่งที่ตัวเองป้ายยาให้อย่างซื่อตรงและจริงใจแล้วก็จะชอบคนนั้นสุดๆไปเลยนะครับดูสายตาเขานะครับแล้วก็เหตุการณ์นี้นะครับทำให้ทั้ง3คนนะครับเข้าร่วมชมรมด้วยกันนะครับแต่ว่าผมก็จะไม่ได้อธิบายนะครับว่าเรื่องต่างๆในแต่ละตอนเนี่ยมันประมาณไหนนะครับอยากให้ลองไปอ่านเองดีกว่านะครับแล้วก็คนที่4นะครับคนสุดท้ายนะครับได้แก่น้องที่ใส่หมวกคนนี้นะครับก็จะเป็นคนสุดท้ายนะครับชื่อทามอนคุงนั่นเองนะครับก็จะเป็นคนที่มีความสามารถในการสื่อสารกับผีนะครับได้ยินเสียงผีมีความสามารถในการมองเห็นผีได้ด้วยนะครับสามารถพูดคุยกับผีตัวนั้นได้นะครับการที่ทำให้ผีคุยกับผีแล้วก็ทำให้ผีรู้สึกว่าสบายใจเนี่ยก็จะทำให้วิญญาณตัวนั้นไปสู่สุคติได้ด้วยนะครับแต่ ข้อเสียของเขานะไม่รู้ว่าข้อเสียหรือว่าเป็นสิ่งฮาๆนะครับคือเขาคุยกับคนไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุยกับคนเนี่ยจะเกิดอาการแพนิคจนอ้วกออกมาหมดเลยนะครับคุยได้แต่กับผีนะครับคุยกับคนไม่ได้จะเกิดการกดดันหนักจัดนะครับบางทีก็สลบกลางอากาศได้เลยนะครับก็เขาก็ชอบคิดว่าทำไมวันๆนึงเนี่ยมีแต่พวกสิ่งมีชีวิตมาข้องแวะกับเขาเยอะนักวะเนี่ยเขาอยากอยู่คนเดียวนะครับอยากอยู่กับผีคุยกับผีดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับง่ายๆคือแบบว่าแกคุยกับผีได้คุยกับผีที่มองไม่เห็นได้เลยแต่ถ้าจะให้กูคุยกับคนเนี่ยกูไม่เอานะครับประมาณว่าไม่ถนัดในการรับมือกับสายตาคนนะครับซากิมองทีก็น้ำลายฟูมปากแล้วนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆนะครับทำให้ทามอนคุงเนี่ยครับยอมมาเข้าร่วมแก๊งนะครับกับ4คนนี้นะครับวิธีแก้ให้คุยกับคนได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับก็คือการพันผ้าปิดตาไว้นะครับไม่ให้เห็นนะครับคุยได้นะครับแต่ว่าอย่าให้เห็นนะครับเห็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเคมีของทั้ง4คนเนี่ยครับเข้ากันมากๆนะครับก็มันทำให้เป็นดำเนินเรื่องนะครับให้มันสนุกแล้วก็ตลกตลอดเวลาเลยนะครับยกตัวอย่างเหตุการณ์หนึ่งแล้วกันนะครับก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งครับที่3คนแรกนะครับก็จะมาชวนน้องม่อนเนี่ยเข้ากลุ่มนะครับน้องทามอนก็คือต้องเอาเน็กไทนะครับผูกหน้าไว้ผูกปิดตาไว้นะครับเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยไม่เกรงนะครับเวลาคุยกับคนนะครับทามอนเนี่ยถามว่าพวกนายเนี่ยใช้วิธีไหนในการส่งผีไปสู่สุคตินะครับอีตายูจินแกก็บอกว่าก็แดกเข้าไปไงล่ะอีทามอนเลยบอกว่าเฮ้ยใช้วิธีรุนแรงแบบนั้นน่ะฉันน่ะยอมรับไม่ได้หรอกนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เวลาฉันคุยกับผีเนี่ยฉันก็จะทำให้พวกผีพวกนั้นน่ะโล่งใจแล้วก็ไปสู่สุคติได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยแกก็เลยเดินจากไปนะครับแล้วก็พูดว่าฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะทั้งที่ตัวเองน่ะยังเอาเน็กไทน่ะ ปิดตาไว้เลยนะครับทำให้ แกเดินตกบันไดนะครับ กลิ้งเลยนะครับ มันก็จะเป็นอะไรแบบอารมณ์โก๊ะๆแบบนี้ครับหลังจากผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาที่ผมข้ามมาเยอะแยะนะครับช่วงท้ายเล่มเนี่ยก็เขาก็เนื่องจากได้ครบ4คนแล้วก็สามารถตั้งชมรมได้แล้วนะครับจะไปหาห้องกันนะครับที่สำหรับเอาไว้คุยเรื่องตั้งชมรมอะไรกันแบบนี้ก็จะไปเจอห้องอาถรรพ์ห้องนึงครับที่อยู่ในโรงเรียนนะครับเห็นว่าทั้งเรื่องนะครับมีแต่หนุ่มๆผู้ชายนะครับมีสาวๆบ้างไหมนะครับมีนะครับแต่ว่ามาในรูปแบบของผีนั่นเองนะครับ นี่นะครับน่ารักมากๆนะครับ น้องเป็นผีที่บ้องแบลนะครับที่ห้องชมรม Phantom Buster นะครับก็จะมีวิญญาณสาวนะครับที่น่ารักมากๆนะครับชื่อน้องก็คือน้องโอโตฮิเมะนะครับไม่รู้ว่าจะมีบทในอนาคตด้วยหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าแกเนี่ยน้องซากิเนี่ยยอมให้ผีสาวน่ารักน่ารักตัวนี้สิงร่างแล้วกันแล้วก็ออกไปเที่ยวชมเมือง ก็จะเกิดเหตุการณ์ปั่นป่วนวุ่นวายนะครับแป๊บแป๊บเดียวจบเล่มแล้วนะครับเพลินมากๆนะครับอันนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองคามาคุระได้ด้วยนะครับก็คืออ่านจบแล้วเนี่ยอยากไปเที่ยวเลยนะครับเพราะว่าในเรื่องช่วงท้ายเล่มก็จะพาไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับผมว่าเนื้อเรื่องจริงๆนะครับน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณเล่ม2นะซึ่งก็น่าติดตามมากโดยในท้ายเล่มเนี่ยก็จะกล่าวถึงตระกูลของทงอารินะครับซึ่งเป็นตระกูลที่ ใช้พูดผีนะครับเอาง่ายๆคือเรียกว่าเป็นคุณไสยร่างทรงนั่นเองนะครับที่ผมกล่าวไว้ให้ว่าตอนแรกตอนเริ่มต้นนะครับว่าแกอยู่บนเขาครับก็จะเป็นตระกูลของน้องคนนี้แหละครับน่าจะมีความซับซ้อนแล้วก็กล่าวถึงตระกูลนี้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งกันในตระกูลนะครับชิงความเป็นใหญ่ชิงหัวหน้าตระกูลอะไรกันแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเล่มแรกนี้ก็จะเน้นที่การแนะนำตัวละครนะครับต่างๆยังไงนะครับเรามาตามต่อกันแน่นอนนะครับเรื่องนี้กับเรื่อง Phantom Buster นะครับก๊วนสุดป่วนชวนปราบผีนะครับ สำหรับวันนี้แล้วก็เล่มนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับหวังว่าจะช่วยเป็นหนึ่งในการตัดสินใจแล้วกันครับว่าเราจะตามเรื่องนี้ไหมหรือว่าจะลองซื้อมาอ่านไหมนะครับบางคนดูเนื้อเรื่องคร่าวๆก็ชอบนะครับแต่ว่าบางคนดูแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวอะไรแบบนี้ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการช่วยตัดสินใจแล้วกันครับว่าจะสะสมต่อไหมจะตามต่อไหมนะครับแล้วก็เรื่องต่อไปที่ผมจะมารีวิวนะครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับยังไงรอติดตามชมคลิปถัดๆไปได้เลยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ